สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการทำระบบแจ้งเตือนนะครับหรือที่เราเรียกว่า Push Notification นะครับใน Android นะครับมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับอันดับแรกเลยให้ทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วก็จะตั้งชื่อว่านะครับ Notification นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Next ครับ กดปุ่ม Finish ครับ จากนั้นนะครับก็จะมากำหนดชื่อ Screen 1 ตรงนี้นะฮะเป็น Notification เหมือนกันนะครับ กด Enter ครับโอเคนะครับ จากนั้นนะครับในฝั่งซ้ายมือนะครับ Component ให้มาที่ Component Social ครับ แล้วก็จะเห็น Push Notification ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากเข้ามาในโปรเจกต์ของเราแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องใช้ One Signal App ID นะครับมากรอกตรงนี้นะครับเพื่อให้แอปของเราทำงานนะฮะ เราจะได้สัญญาณนี้นะครับหรือว่า One Signal App ตรงนี้มาจากไหนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ แอปนะครับขึ้นมาก่อนนะฮะ app.onesignal.com นี่คือหน้าตาเว็บเขานะฮะ ลิงก์นะฮะ app.onesignal.com นะครับแล้วก็เข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ โอเคนะครับเมื่อเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับในที่นี้ผมได้ทำการล็อกอินมาแล้วเดี๋ยวล็อกเอาท์ให้ดูก่อนนะครับ ในครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องทำการ sign up ก่อนนะครับด้วยอีเมลนะฮะสมัครให้เรียบร้อยนะครับพอสมัครเรียบร้อยเสร็จนะครับมันก็จะให้เราไป ยืนยันนะครับไปเปิดอีเมลแล้วก็ไปยืนยันอีเมลนะครับพอยืนยันเสร็จแล้วก็เอาอีเมลของเราเนี่ยมากรอกลงตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าระบบเลยนะฮะ จากนั้นก็กดปุ่มล็อกอินครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อล็อกอินเสร็จนะครับ ในครั้งแรกนะครับส่วนเรายังไม่เคยมีอะไรเลยนะครับเราก็มาที่ New App นะครับ มาที่ New App ของเราแล้วก็ตั้งชื่อแอปของเราขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับผมตั้งชื่อแอปนะครับผมก็จะใช้ชื่อเดียวกันกับตรงนี้แหละนะครับก็คือตัว ชื่อแอปว่า notification นะครับผม copy เอาเลยนะครับ Ctrl C นะฮะ ตรงนี้ก็จะวาง ชื่อแอปนะฮะจากนั้นก็กำหนดตรงนี้นะครับเป็น Android นะครับ Android นะฮะแล้วก็มาที่ configure your platform นะฮะ คลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะต้องมาทำการกำหนดแพลตฟอร์มของเรานะครับ โดยจะต้องนะครับมี Firebase นะครับ Server Key แล้วก็ Firebase Sender ID นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะต้องไปนะครับเปิด Firebase นะครับเปิดเว็บ Firebase ขึ้นมานะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชีอีเมลเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่การเพิ่มโปรเจกต์ครับ คลิกทำการเพิ่มโปรเจกต์นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อโปรเจกต์เดียวกันนี่แหละนะครับ ก็คือ notification นะฮะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มต่อไปครับ แล้วก็นะครับกดปุ่มต่อไปนะครับ จากนั้นเลือกบัญชีก็จะเลือกเป็น default account นะครับ for Firebase นะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการสร้างโปรเจกต์ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้สร้างโปรเจกต์ให้เรียบร้อยครับ เมื่อทำการสร้างโปรเจกต์เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปที่ดำเนินการต่อครับ ก็จะนำเราเข้ามาสู่ในด้านนี้นะครับ จากนั้นให้มาที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ แล้วก็จะคลิกลงไปนะครับ แล้วก็มาเลือกการตั้งค่าโปรเจกต์ครับ จากนั้นนะฮะเราก็มาที่ Cloud Messaging ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ Cloud Messaging ครับ แล้วเราก็จะเห็น Key Server กับรหัสนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็มาคลิกตรงคัดลอกตรงนี้นะครับ คัดลอกโทเค็นนะฮะ จากนั้นนะฮะเราก็กลับมาที่ config platform เราตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปครับ กลับมาที่ sender รหัสผู้ส่งนะครับ เราก็คลิกไปที่ copy ครับ แล้วก็มาที่ Firebase Sender ID นะครับ Ctrl V ลงไปครับ เราจะใช้ 2 ค่านี้นะครับ จากนั้นนะครับให้กดปุ่ม next ครับ พอกดปุ่ม next เสร็จนะครับ เรามาที่นะครับ Server API นะครับ ตรงนี้ครับ คลิกลงไปครับ แล้วก็มาที่ next ครับ พอมาที่ next เสร็จนะครับ you will need set up platform push stay continue นะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะครับเราจะได้นะครับ your app ID นะครับ เราสามารถที่จะ copy ID ตัวนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ แล้วก็นะครับ ID ตัวนี้นะครับ กลับมาที่ Kodular ของเราครับ เสร็จแล้วคลิกไปที่ Push นะครับ Notification นะครับ แล้วคลิกลงไป One Signal Ctrl V ลงไปครับ อันนี้คือ ID นะครับ ที่เราได้มาจากนะครับการสร้าง config แพลตฟอร์มของเรานะครับ จากนั้นกดปุ่ม Save ได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับทำการ setting แพลตฟอร์มของเราเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบนะครับการส่ง message ทำยังไงนะครับเราอาจจะคลิกมาที่ notification ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกมาที่นะครับ notification นะฮะ มันก็จะนำเรามาที่หน้า dashboard แบบนี้นะครับ จากนั้นนะฮะ มาที่ new push ตรงนี้นะครับ สร้าง push ข้อความใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะไล่เป็น 1 2 3 1 audience นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ send to subscribe user นะครับ 2 message นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการส่งข้อความที่เป็นภาษาไทยนะครับ เราก็ add language ตรงนี้ได้ครับ คลิกนะครับ แล้วก็นะครับมาเลือกไทยครับ อย่างนี้นะครับ กด select ครับ ทีนี้นะครับ เราคลิกลงไปที่ไทยนะครับ เราสามารถที่จะใส่ข้อความที่เป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็บอกว่าทดสอบนะครับ ส่ง ข้อความนะฮะ แจ้งเตือนอย่างนี้นะครับ จากนั้น message เราจะใส่ข้อความมาอะไรเราก็ใส่ข้อความเข้าไปครับ แจ้งเตือน แจ้งเตือน อย่าลืม อยู่เวร วันนี้นะ มานี้ ทีนี้นะฮะ image นะครับ ถ้ามีรูปภาพก็ส่งนะรูปภาพไปด้วยอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอตัวอย่างนะครับ หน้าจอตัวอย่างเวลาที่นะครับ มันไปปรากฏที่หน้าจอสมาร์ทโฟนเรานะฮะ Launch URL นะครับ เวลามัน pop up ขึ้นมานะครับ หรือว่า Push Notification ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะมีปุ่มให้เรากดยืนยันนะเหมือนกับแบบโอเคเพื่อจะปิดนะฮะ และถ้ากดแล้วเราอยากให้มันลิงก์ไปไหนนะครับ เราสามารถที่จะเอา URL นั้นนะครับ มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่นนะครับผมต้องการให้นะครับไปที่ ถ้ากดแล้วให้ไปที่apiwat.com ก็ได้ จะไปเปิดเว็บ apiwat.com อะไรเงี้ยนะฮะ หรือให้ไป คอร์ส CAI นะครับอย่างนี้นะฮะ ผมก็จะ Copy นะครับ หรือคอร์สเกมเนี่ยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะเอาลิงก์อะไรไปนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อเราเตรียมแบบนี้เสร็จนะครับเลื่อนลงมานะครับตอนนี้มันจะเป็น send to test device นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็นะครับ ลองไปตั้งค่าอะไรดูยังไม่ตั้งค่าอะไรเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ confirm นะฮะอันนี้จะส่งเฉพาะข้อความทดสอบดูเลยนะครับก็มาที่ confirm นะครับหรือจะ save draft ก็ได้ ยืนยันนะยืนยัน เขาบอกว่า notification have any English language content จะต้อง ถ้างั้นตัวนี้ จะต้องมีบางข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษเหรอ ลองดูนะครับถ้างั้นก็ตรงนี้ก็ อะไรดีอะ hello นะ hello แต่ข้อความตัวนี้ให้เป็น ภาษาไทย เอ๊ะปกติภาษาไทยก็น่าจะได้ทั้งหมดนะเดี๋ยวลองใหม่นะฮะ confirm ยอมไหม หรือขึ้น error เหมือนเดิม บอกว่า จะต้องมีภาษาอังกฤษ ในคอนเทนต์ด้วย ทำไมว่าแบบนี้ อ่ะ ลองเซฟใหม่ confirm เหมือนไม่ยอมนะฮะเหมือนไม่ยอม อ่ะลองเป็น hello นะครับ ภาษาไทยได้ไหม สวัสดี มันจะขึ้นแบบนี้นะ hello สวัสดี confirm ได้เฉยเลยโอเคแสดงว่า title ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ทีนี้นะครับการที่เราทำแบบนี้เสร็จนะครับเราจะส่งไปเนี่ยนะฮะเราจะต้องนะครับในฝั่งสมาร์ทโฟนเราเนี่ยนะฮะ เราจะต้องส่งออกเป็น APK ก่อนนะครับมันจะ test ในโหมดนี้ไม่ได้นะครับในโหมด Live นี่ไม่ได้นะครับ เราจะต้อง Export นะฮะ Android APK ของเรานะครับ เดี๋ยวผม Export นะครับเดี๋ยวจะ เปิดมือถือขึ้นมาด้วยนะครับ เปิดมือถือของเราขึ้นมานะครับเพื่อจะสแกนนะฮะ เพื่อจะสแกน QR code ติดตั้งนะฮะ ติดตั้งสมาร์ทโฟนก่อน โอเคนะครับ ดาวน์โหลดหรือไม่ดาวน์โหลดครับ เปิดไฟล์นะครับติดตั้งครับ มาดูว่าถ้ามีการนะครับ push notification เนี่ยมานะครับในหน้าจอสมาร์ทโฟนเรามันจะขึ้นอะไรยังไงนะครับ เปิดนะครับผมก็จะเปิดแอปขึ้นมานะครับโอเคนะครับตอนนี้หน้าจอแอปเราก็ว่างๆอยู่นะครับ ทีนี้ในฝั่งนี้นะครับเมื่อเราจะส่งนะครับยืนยันที่จะส่งแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความส่งไปว่าสวัสดีนะครับเสร็จแล้วก็ถ้ามีการแตะก็จะให้ไปเปิดเว็บ apiwat.com นะครับ แล้วก็ลองกด send message ดูนะครับแล้วก็มาแล้วนะครับ hello นะครับ hello hello แจ้งเตือนอย่าลืมอยู่เวรนะวันนี้อ้าวของเก่า เมื่อสักครู่นี้ก็ยังมานะครับ ถ้าเราแตะไปที่โอเคเพื่อจะปิดนะฮะ มันก็จะเป็นการลิงก์นะฮะไปที่ URL นะครับที่เรา ใส่ลิงก์ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมาตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งครั้งดูสินะครับมาที่แดชบอร์ดนะฮะ ยังข้องใจภาษา ไทยอยู่เมื่อสักครู่นี้นะ New Push นะครับ ถ้าแม่มันส่งไม่ได้นะ เรา add language แล้วนะครับเป็นไทยแล้ว นะ แล้วก็เลือกตัวนี้ให้เป็นไทยนะครับ ตรงนี้ก็ ทดสอบ นะครับ ทดสอบการส่งภาษาไทย นะครับ อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะเพราะว่ารู้แล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็ มาเลยนะครับ confirm อ๋อเหมือนเดิมเลยนะครับ จะต้องมีภาษา อังกฤษด้วยนะฮะ any English นะฮะ แสดงว่า title เนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษ แล้ว message ต้องเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็ ลอง เขาเรียกอะไร ผสมไทยอังกฤษก็ได้นะฮะแต่จะต้องมีอย่างน้อยต้องมีภาษาอังกฤษรู้สึกเขาบอกต้องมีภาษาอังกฤษนะฮะ เราก็ ทดสอบเอาความรู้เนาะ Hello Hello คุณ อภิวัฒน์ message วันนี้ อย่าลืม ไป อยู่เวร นะโอเคนะครับ ลองมาพิมพ์แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองมา send ดูนะฮะ confirm ได้นะฮะ ขอให้มีภาษาอังกฤษแทรกอยู่ เสร็จแล้วนะครับเราก็ send message นะครับแล้วมาดูที่สมาร์ทโฟนเรา มาแล้วนะครับ นะมาแล้วนะฮะ ทดสอบการส่ง มันก็ได้นะเนาะ อันเดิมเรานั้นเนี่ยทดสอบการส่งภาษาไทย ที่มันฟ้องว่าไม่ได้แต่จริงๆมันก็ได้นะฮะ มันก็ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็นะครับไปลองเล่นกันดูเนาะมันเป็นการส่งนะครับเขาเรียกว่า Push Notification นะฮะ ก็สามารถที่จะส่งนะครับแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนนะครับเข้าไปในสมาร์ทโฟนในแอปอะไรก็ได้ที่เราสร้างขึ้นมาเนาะเวลาเราส่งอะไรไปมันก็จะแจ้งเตือนเข้าไปที่มือถือนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ไปลองนะฮะใช้งานกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ